เมื่อกี้คุณอานะครับท่านหนึ่งที่เคยปล่อยพระกับเราได้ส่งพระรุ่นหนึ่งมานะครับเป็นเหรียญยอดนิยมเลยคือเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ปี 2500 นะครับเป็นรุ่นแรกราคาคร่าวๆคุณอาเขาตีมาทั้งหมด 500,000 นะครับ ไปติดตามดูนะครับว่าพระองค์นี้ที่เราตั้งใจจะไปเช่าคุณอาเนี่ยจะแท้ไหมนะครับเพราะว่าเราจะต้องแกะกรอบทองออกแล้วก็อาจจะต้องดูรายละเอียดต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับราคาเนี่ยจะจบไหมครับแล้วก็จะคุยราคาลงตัวกับคุณอาไหมนะครับ ก็เราถึงแล้วนะครับเซ็นทรัลศาลายาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหรียญจะแท้ไหมนะครับแล้วเราจะได้เช่าไหมนะครับไป
นี่ทองคำ มาอยู่หาดใหญ่ก็มี เป็นโลมาไอ้ทองคำเป็นแป้นรัตนทอง
เกตชัยโย
วัดเกตโยใช่ ที่วัดเกตโย20
แสดงว่าคุณอาเก็บไว้หลายใบตลับ
โอ้เต็มเลยใบ หนึ่งตอนอาย้ายมาที่ ยังอยู่ผมถามที่คนย้าย
คุณอาเหมือนเขาตัด น่าจะหายไปเยอะเลยคุณอา
ปัญหา
เหรียญมันแท้แหละคุณอาแต่หูมัน โคตรสำคัญเลยหู มองว่าน่าจะขายได้แสนนิดๆนะคุณอา เสียดายเหมือนกันคุณอาถ้ามีหูแบบ 350,000 ถึง 400,000 เนี่ยก็น่าซื้ออะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็เจอเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เสียดายนะครับแกะออกมาเราเจอเซอร์ไพรส์นะครับตัวพระเนี่ยไม่อยู่กับหูนะครับ ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ จากที่เราตั้งใจว่าจะมาเช่าสัก 350,000 ถึง 400,000 เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหลือแสนกว่าบาทนะครับคุณอาเขาก็เลยทำใจขายไม่ได้แล้วซึ่งตัวพระเนี่ยอาจจะมีการใช้มาบ้างนะครับแต่ยังอยู่ที่สภาพโดยรวมที่ดีนะครับถ้ามีหูนะครับถ้ามีหูอาจจะราคาอาจจะ 350,000 ถึง 400,000 แต่ถ้าหูไม่อยู่กับเหรียญเนี่ยเหลือแสนบวกลบทันทีเลยนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างหายไปเยอะเพราะว่าพระเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยไม่ได้เช่ามานะครับแต่พระเนี่ยแท้ 100% เลยเพราะว่าเราก็ไล่ดูรายละเอียดอะไรต่างๆไม่ว่าจะขอบตัดไม่ว่าจะหน้าหลังแต่เสียดายอย่างเดียวก็คือหูนะครับหูไม่อยู่กับตัวพระก็คุณอาเขาได้มา 40 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสภาพภายในเลี่ยมเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าคุณอาเขามีคนให้เขามาอีกทีเมื่อ 40 ปีที่แล้วเลี่ยมทองมาแล้วก็เอามาให้คุณอานะครับแล้ววันนี้คุณอาก็เพิ่งได้ทราบนะครับว่า ตัวพระกับตัวหูเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าเรามองนะครับเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยการเลี่ยมพระเนี่ยช่างเลี่ยมนะครับเขาชอบตัดหูออก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ฟ้านหรืออะไรที่เราเห็นว่าเป็นรุ่นแพงๆนะครับ แต่ตัดหูออกเนี่ยเยอะนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้นะครับ ว่าต้องมีหูไหมหรือว่าตัดออกแล้วเพื่อที่จะเลี่ยม แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันมีความสำคัญมากนะครับ แต่ในเมื่อราคาพระสมัยก่อนไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้เนาะเขาก็เลยตัดหูออกเพื่อความง่ายในการเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเปิดคอเหรียญให้ดู เห็นไหมตรงนี้นะครับ ตัวเหรียญด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ไม่ได้เป็นห่วงเชื่อมนะ แต่พระที่เราไปที่เราแกะมาเมื่อกี้ตรงนี้เป็นเส้นเลย วิ่งตรงมานี่เลย แล้วหูเนี่ยหายออก ซึ่งคุณอาเนี่ยเขาตั้งใจมาปล่อยให้กับโมนะครับ แต่ด้วยเรื่องราคาที่คุยกันตั้งแต่ตอนแรกแต่เมื่อวานคุณอาเขาเปิดมา500,000นะครับ โมก็เลยมาดูองค์จริงดีกว่า เพราะว่าเราต้องแกะดูรายละเอียดอะไรต่างๆ ด้วย แล้วก็แกะออกมาเราก็เจออย่างสภาพที่เห็นนะครับ แต่ก็มีราคาให้คุณอาเขานะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เช่านะ เราก็บอกคุณอาว่าถ้าสภาพนี้โมเช่านะแสนบวกลบในสภาพที่ไม่มีหูนะ จริงๆเราตั้งใจมาซื้อมีหูนะครับ ที่เราตั้งใจมาดูเพราะว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพระมีหูหรือไม่มีหู เพราะว่าพระเลี่ยมทองอยู่ในกรอบนะครับ ก็เลยคุณอาก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันเพราะว่าเก็บมา 40 ปีแล้วก็เข้าใจคุณอานะครับ เพราะว่ายังทำใจกับราคาที่ไม่มีหูไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างห่างกันเยอะจาก 400,000นะครับเหลือแสนกว่าบาท ซึ่งคุณอาเขาก็ทำใจไม่ได้ แต่เราก็ยังได้เช่ามานะครับ เป็นพระทองคำนะครับ เกศชัยโยปี 2 กว่านะครับ แล้วก็เป็นค่าเช่านะครับที่เลี่ยมมาเช่ามาก็หลาย ๆ หมื่นนะครับ ก็วันนี้เราก็อาจจะผิดหวังนะครับไปบ้างนะครับ เพราะว่าการที่เราไปเช่าแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะมีทั้งผิดหวังบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น ก็ไม่เป็นไรครับเหมือนเดิมครับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการปล่อยพระเครื่องนะครับ @mo6565 หรือเพจ Facebook นะครับโมดอยแม่ปังรับเช่าพระแล้วก็ฝากช่อง YouTube ไว้เหมือนเดิมครับโมดอยแม่ปังรับเช่าพระเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ